เพลิดเพลินกับเพลงเพราะๆพร้อมข่าวสารที่นำมาเล่ากับรายการ Happy Everyday ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11 นาฬิกากว่าๆจนถึง 12 นาฬิกาผ่านคลื่นนี้ FM 106.5 MHz
Here we go.
ในชั่วโมงของรายการ Happy Everyday นะคะวันนี้ข่าวสารที่ผู้จัดนำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงแรกนะคะขอพูดในส่วนของการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินที่เดินมาทางมาท่องเที่ยวเขาฟังนะคะกับโครงการเที่ยวใต้สุดใจปัตตานียะลานราธิวาส ท่านลงมาระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้นะคะมายังพื้นที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสนั่นเองส่วนวันนี้นะคะท่านมาท่องเที่ยวค่ะที่พื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็คุณสามารถติดตามรับชมนะคะการไลฟ์สดด้วยนะคะผ่านทางเพจกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็เพจในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6นะคะสวท.สุไหงโกลกคุณก็สามารถรับชมผ่านทางเพจได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ การเดินทาง มาเยือนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้คือท่านมาท่องเที่ยวนะมาโปรโมทการท่องเที่ยวนะคะเชิญชวนให้ เรียกได้ว่าให้ทุกๆคนนะคะได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันด้วยนะคะก็ติดตามกันได้ในส่วนของการลงพื้นที่มาในครั้งนี้นะคะซึ่งในส่วนของ พื้นที่แรกนะคะที่ท่านเดินทางมาคือที่จังหวัดปัตตานีนะคะท่านจะไป เยี่ยมชมประวัติศาสตร์กรือเซะและตลาดวิถีชุมชนนะคะในช่วง สำหรับวันนี้นะคะ27 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งชาวปัตตานีนะคะก็เรียกได้ว่าต่างดีใจที่นายกรัฐมนตรีนะคะจะมาเยี่ยมนะคะแล้วก็จะชมในส่วนของมัสยิดกรือเซะนะคะหวังผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างมูลค่าเศรษฐกิจพื้นที่ชายแดนใต้โดยบรรยากาศที่มัสยิดกรือเซะนะคะที่ตำบลตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะมาเยี่ยมชมตลาดวิถีชุมชนพื้นบ้านนะคะพร้อมกับ พบปะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นรวมถึงจะรับทราบถึงแนวทางการผลักดันให้มัสยิดกรือเซเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุขใจเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ ซึ่งขณะที่นายอีลียัตลาเตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตันหยงลุโละเผยนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็มองว่าเป็นโอกาสที่ประชาชนในพื้นที่ ทางการค้าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่มัสยิดกรือเซแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่แล้วเนี่ยก็ยังเป็นมัสยิดที่เก่าแก่มีอายุรวมกว่า510ปีปัจจุบันชาวบ้านยังคงใช้พื้นที่ดังกล่าวปฏิบัติศาสนกิจตามวิถีของมุสลิมในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีจะมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ได้มีการเตรียมเสนอในการพัฒนาและบูรณะซ่อมแซมมัสยิดเพื่อให้มีความสวยงามคงความดั้งเดิมไว้ให้มากที่สุดค่ะส่วนบรรยากาศโดยรอบมัสยิดกรือเซในวันนี้เรียกได้ว่าคึกคัก เป็นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียที่นอกจากจะมาถ่ายรูปเช็คอินกับแหล่งท่องเที่ยวก็ยังถือโอกาส ปฏิบัติศาสนกิจด้วยนะคะที่มัสยิดแห่งนี้เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมีจุดมุ่งหมายคือจะไปอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็เปิดเผยนะคะว่าการเดินทางท่องเที่ยวพื้นที่ชายแดนใต้ครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกและรู้สึกประทับใจมากหลังได้สัมผัสความงดงามของสถานที่และความน่ารักของผู้คนซึ่ง ระหว่างการเดินทางกว่าจะถึงอำเภอเบตงนั้นตั้งใจว่าจะแวะไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวชายแดนใต้กระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะคะ